Music Arms.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Music Review นะครับ วันนี้อยู่กับพวกเรา2คนครับ ผมเล้ง Music Arm ครับ
ครับผมแอม Music Arm ครับ
วันนี้เราอยู่กับเจ้านี่นะฮะ Carlsbro CSD 500 น้องแอมครับ
CSD 500 ครับ
รุ่นนี้มีความพิเศษยังไง
ครับรุ่นนี้มีเป็นความพิเศษคือเป็นหนังมุ้งครับ
หนังเป็นมุ้ง
ให้มาใช่ครับความ
หนังมุ้งมันมีข้อดียังไงฮะ
ข้อดีของเขาคือความรู้สึกในการตีของเรามันจะเด้งๆหน่อย
ครับ
มันจะเหมือนตีหนังกลอง
อ๋อเหมือนตีหนังกลองจริงๆ
จริงๆ ใช่ครับ เราสามารถปรับจูนให้มันตึงหย่อนได้
เฮ้ยเหมือนกลองจริงๆเลยนะที่ขันเนี่ยทำได้
ใช่ครับใช่ ครับผม
แล้วถ้าซื้อชุดนี้มันมีอะไรให้บ้าง
ครับชุดนี้ก็จะมี Hat Control นะครับ
ครับผม
มี แป้น Hat 1 อัน แล้วก็ Crash 1 Ride 1 Snare Tom 1 Tom 2 Floor Tom แล้วก็
ไลค์หนึ่ง ครับ
Kick ครับ
ก็คือให้มาเหมือนกองชุดเลย
ใช่ครับ
แล้วมีหลายคนก็สงสัยว่าขอบเนี่ยขอบมันเนี่ย
ขอบ
ตีได้ไหม
ได้ครับ1แป้นของเราเนี่ยสามารถตีได้2เสียงตรงขอบ1เสียงและก็ตรงแป้นกลาง1 เสียง
ครับ อ๋อแปลว่าถ้าเรามีเนี่ยมันมีชุดหนึ่ง4ใบก็มี 8เสียง
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้นี่เรียกว่าเสียงมากมาย
ครับ
อ่ะเรามาดูตัวนี้บ้างโมดูลครับโมดู
ครับ ครับ
ลมันมีอะไรให้บ้างครับตรงโมดูลมัน
โมดูลเนี่ยก็มีปุ่มปรับมากมายเลยนะครับ
ครับ
อย่างแรกก็คือจะเป็นเซตเสียงต่างๆ ครับ
ครับแล้วมีปุ่ม volume control
ครับ ก็จะมีปุ่ม volume control มี เล่นเพลงได้
ครับ
ครับแล้วก็มีปรับจูนต่างๆครับ
แล้วก็สงสัยว่า มันมีกลองในนี้ทั้งหมดมีกี่เสียง
มีทั้งหมด29เสียงครับ29 เสียงที่เขาให้มา
29 preset อ๋อ29 preset
แล้วก็ 12 user ที่เราสามารถไปแต่งเสียงเองได้
12 user
ครับ
แล้วมีเพลงกี่เพลงครับ
แล้วก็มีเพลงให้เราฝึกซ้อมตี20 เพลงครับ
ครับ 20เพลง
ครับ
แล้วไอ้ทั้งหมดในนี้มันมีเสียงกลองทั้งหมดกี่เสียงครับ
ครับ เสียงกลองทั้งหมด 358 เสียงครับ
358 เสียง
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างนะ29 preset
ครับ
12 user
ครับ
20 เพลง
ครับ
แล้วก็ 358 voice ในตัวนี้ตัวเดียว
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหนี่ก็ใช้คุ้มเลยลองแอมลองสักหนึ่ง preset ก่อน ตัวอย่างหนึ่ง preset นะฮะ
preset แรกนะครับก็เป็น
ผมอยากฟังเสียง
sound ป๊อปธรรมดาแล้วกันครับ
ป๊อปธรรมดา อ๋อ นี่ preset ธรรมดาคือกลองชุดเลยเป็นกลองชุดเลย
ครับ เป็นกลองชุด ครับ
แล้วถ้าพอดีพี่ชอบแบบ EDM อิเล็กทรอนิกส์เงี้ย
ครับ
มันมีไหมเสียงแบบ EDM อิเล็กทรอนิกส์หน่อย
ครับมีครับ sound ที่เขาให้ทำให้เรามาเนี่ยก็จะมี
ครับ
sound หลายๆ sound นะครับ
ครับ
อย่างเช่น sound EDM หรือ Dance ที่พี่บอกนะครับ
มีเหมือนกัน
ครับ
ผมอยากฟัง
ครับ
เฮ้ยถ้าคุณตีหน่อยเนี่ยมีงูออกมาเลยนะมีโอ้โหนี่มันใช้ได้เลยนะ
โอ้โห ครับ
เฮ้ยมันแสดงว่าอย่างเนี้ยมันจะมีทั้งร็อกป๊อปแจ๊สแดนซ์ฮิปฮอปมีหมดเลย
มีครบครับ
โอ้โห29 preset ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับ
ทีนี้ผมเป็นมือกลอง
ครับ
ผมอยากจะแต่งเสียงกลองเป็นของตัวเอง user ที่คุณบอก12 user เนี่ย
ครับ
มันต้องทำยังไงครับ
ครับก็เราเลือก กลองเสียงกลองชุดต่างๆที่เราต้องการนะครับ
เลือกที่เราต้องการก่อน
ครับกดไปที่ voice ครับ
ครับ voice
แล้วก็ save
save
จะมีขึ้น user ให้เรา เราก็เลือก user ที่เราต้องการที่จะ ไปเซฟไว้
อ๋อ user 1ถึง12 อันไหนก็ที่เราอยากได้
อย่าง ใช่ครับ ใช่ครับอย่างเช่นเราเลือกกลองชุด
ครับ
02 ไปที่
ครับ
user 001 เราก็กด
ครับ
save
save ปุ๊บ
เรียบร้อยครับ
มาเลย
กลองชุดของเราก็จะไปอยู่ user 1
เอาเพื่อใช้ในการใช้งานได้ง่ายเช่น user 1เป็นเสียงกลองนี้
ใช้งานได้ง่าย ครับ
user 2เป็นเสียงกลองฮิปฮอป
ครับ
มันจะได้ใกล้ๆกัน
ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าอยากได้ user 1เนี่ยแต่เอา snare เสียงอื่น
ได้ครับ
ทำได้ไหม
ใช่ครับ
ทำได้เหรอ
เราก็ปรับไปที่ user 1 ก่อน
ครับที่เราเลือกมาเมื่อกี้
ใช่ครับ user 1 เราก็กด voice ครับ แล้วก็ เราอยากเปลี่ยนเสียง snare ใหม่ นี่ครับ ตอนนี้ snare เป็น 108 snare ลองเป็น เนี้ยพอเราอยากได้110เราก็กด save ไปเลยครับ user 01
อ๋อแสดงเปลี่ยนเลย
เนี่ยครับ เปลี่ยนเลยครับ
อ๋อก็วิธีการเดียวกันอยากได้ทอมก็เปลี่ยนเสียงใช้อันนี้โอ้ยดีจังเลยฮะ
ครับ ใช่ครับ
<coughs> นี่คือวิธีการเซต ของเจ้าตัวนี้
ใช่ครับ
<coughs> พอดีผมไม่ค่อยสบาย
ครับ
เมื่อคืน EDM เยอะไปหน่อย
<laughs>
เสียงอะไรไม่ค่อยมีนะฮะอ่ะต่อไปไปดูอีกสักอันหนึ่ง
ครับ ครับ
ถ้าเราอยากซ้อมหรือว่าน้องๆเขาอยากซ้อมกับเพลงที่มีให้เนี่ย20
ครับ
เพลงที่บอกเนี่ย
ครับ
มันต้องทำยังไงครับ
กดไปที่ซองนะครับ แล้วก็กด start ครับ
อ๋อมีกลองแล้วก็ตีตามไป
ครับ จะมีเสียงกลองตีให้เราเป็น pattern ไว้ครับ
ครับ ถ้าเราไม่เอากลอง
ไม่เอากลองเราก็กด drum off ครับ
กลองหายไปเลย
เสียงกลองหาย
ลองแอมลองตีดิตี เฮ้ยเป็นฟังก์ชันที่โอเคมาก
ครับ
เสียงนี่แจ่มเลยพี่สงสัยอย่างหนึ่งสมมติน้องๆที่เขาอยากฝึก
ครับ ครับ
เผอิญเป็นชาวร็อก
ครับ
รุ่นนี้มันต่อกระเดื่องคู่ได้ไหม
ได้ครับ
ต่อได้
แค่เอากระเดื่องมาใส่แล้วก็เล่นได้เลย
ไปดวลครับ
ครับ
สุดยอด
ครับ
เฮ้ยก็เป็นชาวล็อกได้
ใช่ครับ
สำหรับตัวนี้นะฮะ Carlsbro CSD-500
ครับ
สำหรับน้องแอมภาพข้อดีมันเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับข้อดีของเขาคือเป็นหนังมุ้งนะครับมันมีสัมผัสเหมือนเราเล่นกลองจริง
ให้ทัชชิ่งเหมือนของจริงเลย
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ สัมผัสของเขาเนี่ยสามารถตีได้2ช่วง2 touching เราก็
ก็คือหนังแล้วก็ขอบมัน
ใช่ขอบ ครับแล้วก็ เสียงไม่มีเสียงครับไม่รบกวนเพื่อนบ้านของเรา
เอาก็คือว่ากลองไฟฟ้าเนี่ย
ใช่ครับ
ตีแล้วไม่โดนข้างบ้านเคลี้ยงเพราะมันไม่ได้มีเสียงรบกวน
ใช่ครับ ครับ
ประโยชน์มันดีมาก
ครับ
และรุ่นนี้สำคัญมาก
ครับ
ผมเขาบอกมา
ครับ
มันเป็นแบตเตอรี่ในตัวนะครับ
ครับ
ไม่ต้องต่ออะแดปเตอร์นะฮะ
ครับ
ไฟดับเนี่ยดึงปลั๊กออก
ก็ยังเล่นได้
ก็เล่นได้
ครับ
ไฟดับแล้วไปตีงานปาร์ตี้ก็ยังตีได้
ใช่ครับ
รุ่นนี้ work มากยกไปตีที่ไหนก็ได้
ครับ ครับ
Carlsbro CSD-500
ครับ
ถ้าน้องๆหรือคนที่ดูคลิปนี้เขาอยากสนใจอยากไปลองเสียงไปได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับ ครับ Music Arm ก็อยู่ที่ ซีคอนศรีนครินทร์นะครับแล้วก็อิมพีเรียลสำโรง
ครับ สองสาขานี้
ครับ ใช่ครับ
ไปเลยแล้วบอกพนักงานเราอยากลองรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นๆก็ลองได้
ครับ ใช่ครับ
พนักงานเราใจดีทุกคนนะครับ
ครับผม
แล้วกลับมาพบกับรีวิวคลิปหน้าว่าจะเป็นอะไรนั้น
ครับ
ติดตามอย่าลืมไปอย่าเปลี่ยนไปดูช่องอื่น
ครับ
ไม่ได้ต้องดูช่องนี้
ครับ
Music Arm Review เท่านั้นวันนี้เราสองคนลาไปก่อน
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Music Arms.